สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ศรีปทุม Supply Chain Roundtable ในรอบของครบไตรมาสนะครับ ก็ร่วมมือกับทางสรทครับสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือนะครับ ในครั้งที่ 168 นะครับ คุณคงฤทธิ์จันทริกผู้อำนวยการบริหารสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือก็จะ ถึงเขาเรียกว่าถึงวาระมาอัปเดตสถานการณ์การค้าระหว่างประเทศตลาดขนส่งสินค้าทางทะเลระหว่างประเทศ ให้กับเวทีนี้ฟัง ทุกๆไตรมาสละครั้งนะครับยังไงผมเรียนเชิญคุณคงฤทธิ์ครับเชิญครับ
ได้ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ สไลด์สักครู่หนึ่งนะครับ ขึ้นไม่ได้ ผมไม่เห็นตัวเองนะครับ
คุณคงฤทธิ์ใช้ iPad ก็จะไม่ค่อยเห็น แต่ถ้าใช้โน้ตบุ๊กอาจจะเห็นอยู่บ้าง นิดๆหน่อยๆเวลาแชร์ใช่ครับ
ใช้โน้ตบุ๊กแต่ว่าพอดีใช้2จอต่อจอมาอีกเครื่องหนึ่งแล้วก็ไอตัวที่แชร์มันอยู่อีกหน้าหนึ่งแล้วมันสับสนนิดนึงโอเคแต่ได้แล้วครับอันนี้เห็นแล้วใช่ไหมครับที่เป็นกราฟ
เห็นสไลด์แล้วครับ
โอเคได้ครับก็ ขึ้นมาที่สไลด์นี้เลยนะครับก็จริงๆก็คงเป็นอีกครั้งนึงอย่างที่อาจารย์สุวัฒน์เล่าให้ฟังนะครับว่าเราก็เจอกันไตรมาสละครั้งเพื่อมาอัปเดตตัวสถานการณ์ส่งออกแล้วก็ทิศทางของตลาดขนส่งทางทะเลซึ่งจริงๆก็บอกว่า เป็นสถานการณ์ที่ยังอยู่ในแนวโน้มที่เราคาดการณ์นะครับก็ต้องบอกว่า เรื่องของการค้าระหว่างประเทศเนี่ย ยังอยู่ในช่วงที่ไม่ได้สู้ดีนักนะครับแม้ว่าตัวเลขคือช่วงครึ่งปีแรกที่เราเจอกันคราวที่แล้วเนี่ยนะครับก็วิเคราะห์ไปตอนนั้นน่าจะเป็นตัวเลขประมาณสัก 5 เดือนนะครับก็เห็นถึงประมาณสักพฤษภาแล้วก็เห็นตัวเลขกันว่ามันก็ติดลบอย่างนี้นะครับอย่างที่เห็นเนี่ยลบ 4.5 ลบ 4.7 ลบ 4.2 ลบ 7.6 ลบ 4.6 นะครับแล้วพอมาเข้าในเดือนนี้นะครับมันก็เป็นทิศทางที่ ต้องบอกว่า ในต่อเนื่องมาในเดือนมิถุนายนเนี่ยนะครับตัวเลขก็ยังลบ 6.4 ลบ 6.2 ในเดือนกรกฎาคมพอเดือนสิงหาคมจริงๆก็ยังสงสัยใจอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะ ตัวเลขมันจะลบหดตัวมาต่อเนื่องไหมนะครับแม้ว่าจริงๆแล้วในเดือนสิงหาของปีที่แล้วเนี่ยตัวเลขก็ไม่ได้สูงเท่าไหร่นะครับก็โชคดีครับที่สิงหาคมของปีนี้ตัวเลขเป็นบวก นะครับเป็นบวกครั้งแรกของปีนี้เลยนะครับบวกอยู่ที่ประมาณ 2.6% นะครับก็ ตัวเลขการส่งออกในเดือนสิงหาคมเนี่ยทำได้ 24,280 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับซึ่งก็เลยทำให้ตัวเลขของตัว การส่งออก 8 เดือนแรกเนี่ยนะครับหดตัวน้อยลงนะครับน้อยลงกว่าช่วงแรกคือครึ่งปีแรกก็ติดลบมาค่อนข้างเยอะนะครับถึงกรกฎาเนี่ยยังติดลบประมาณ 5.5 อยู่แต่พอสิงหาเนี่ยเป็นบวกมาได้ที่ 2.6% เนี่ยก็เลยทำให้ตัวเลขการส่งออกในภาพรวมของ 8 เดือนแรกเนี่ย ติดลบอยู่แค่ 4.5% นะครับก็เริ่มจะติดลบน้อยลงนะครับคำถามก็คงอยู่ที่แล้ว 4 เดือนสุดท้ายเนี่ยนะครับทิศทางจะเป็นอย่างไรนะครับจะมีโมเมนตัมเรื่องของการส่งออกเป็นบวกได้ต่อไหมนะครับคงเป็นคำถามเพราะว่าจริงๆตอนนี้มันก็เข้าสู่ช่วงของ peak season ละนะครับของการส่งออกแต่ว่าพอไปดูเรื่องของ global trade มันก็มี ทิศทางที่ยังไม่ได้ ดีนักนะครับแต่ว่าตัวเลขการนำเข้าของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็มีการเริ่มฟื้นในช่วงเดือน2เดือนที่ผ่านมานะครับก็เลยเป็นตัวที่ยังเป็น question นะครับยังเป็นคำถามอยู่ว่าในช่วงของปีนี้ตัวเลขมันจะไปติดลบอยู่ที่เท่าไหร่หรือว่าจะพลิกกลับมาเป็นบวกได้หรือเปล่าแต่ว่าทิศทางในตอนนี้เราบอก8เดือนเนี่ยเพิ่งจะเห็นสัญญาณตัวเลขที่เป็นทางการว่าเป็นบวก สำหรับเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราก็ต้องบอกว่าในตลาดเนี่ยก็เริ่มมีคำสั่งซื้อเข้ามาเล็กน้อยนะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นแล้วก็สภาพตลาดโดยทั่วไปก็ปรากฏว่า มี ความต้องการที่จะใช้บริการของตู้สินค้าเพื่อส่งออกไปอยู่พอสมควรแต่ว่าก็หาตู้ได้ค่อนข้างน้อยนะครับงั้นตัวเลขที่เป็นทางการจริงๆเนี่ยอาจต้องรอทางกระทรวงพาณิชย์ประกาศแล้วเดี๋ยวรอบหน้านะครับเราอาจจะได้เจอกันช่วงเดือนมกราคมเราจะเห็นภาพของประมาณ11เดือนละถึง November ว่าตัวเลขเป็นอย่างไรตอนนั้นก็จะเห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับแต่ทิศทางถ้าดูจากการวิเคราะห์ของนักวิเคราะห์ต่างๆเนี่ยต้องบอกว่า เรื่องของความต้องการสินค้าในตลาดโลกก็ยังไม่ได้สู้ดี นะครับทิศทางถึงจะเป็นบวกหรือว่าติดลบอยู่ในเล็กน้อยอยู่ในบางประเทศเนี่ยแต่ว่าหลายประเทศต้องบอกว่าติดลบหนักกว่าประเทศไทยเยอะนะครับอย่างตอนนี้เราบอกว่าเราติดลบอยู่ประมาณ 4.5% เนี่ยนะครับแต่ในบางประเทศนี่ติดลบระดับ2 digit คือ10กว่าเปอร์เซ็นต์หรือบางประเทศหนักหน่อยก็เกือบ 20% นะครับนั่นคือตัวเลขที่เขาแสดงให้เห็นว่าเรื่องของ global trade เนี่ยทิศทางยังไม่ได้ฟื้นกัน 100% นะครับก็เป็นตัวนึงที่ยัง มีประเด็นปัญหานะครับโดยเฉพาะสถานการณ์ของประเทศจีนซึ่งปกติเนี่ยจะเป็นประเทศที่ซื้อ finish product กลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคจากบ้านเราเนี่ยเยอะนะครับแล้วก็โดยเฉพาะกลุ่มสินค้าเกษตรนะครับที่เอาไปแปรรูปเนี่ยเยอะแต่พอเศรษฐกิจประเทศจีนยังไม่ฟื้นนะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ท้าทายอยู่เหมือนกันว่าเราก็ส่งออกไปจีนได้น้อยลงนะครับแต่ก็ชดเชยมาได้จากการที่ อเมริกาเนี่ยนะครับเขาก็มีเรื่องของนโยบาย ต้องบอกว่าเป็นอาจจะไม่ถึงขนาดเป็น trade war นะครับแต่ก็มีนโยบายที่เป็นปฏิปักษ์ในด้านของการค้ากับประเทศจีนก็เลยทำให้มีการ anti สินค้าจากประเทศจีนอยู่พอสมควรในเชิงของ policy นะครับก็เลยทำให้มีความเป็นไปได้ครับที่ตัวเลขในการส่งออกของไทยในเดือนสิงหาที่กลับมาเป็นบวกได้ที่ประมาณ 2.6% เนี่ยมันอาจจะเกิดจากการเขาเรียกในศัพท์ก็คือตัว decoupling นะครับก็เปลี่ยนจากการซื้อหรือว่า sourcing จากจีนเนี่ยมาซื้อจากประเทศอื่น ซึ่งไทยเราอาจจะได้อานิสงส์จากในเรื่องของ decoupling ตรงนี้กลับเข้ามานะครับดังนั้นยั่งยืนหรือไม่เนี่ยนะครับก็คงจะต้องดูถึงว่าสินค้าของไทยเราเนี่ยในระยะยาวนะครับมันมีการตอบสนองตลาด สหรัฐอเมริกา หรือว่าสามารถจะเข้าไปทดแทนจีนได้อย่างไรนะครับแต่ในขณะเดียวกันตัวเลขของสินค้าจีนพอไปอเมริกาไม่ได้นะครับในทางกลับกันเนี่ยมันก็มีการ กระจายสินค้าเข้ามาในประเทศอื่นทดแทนนะครับก็เลยกลายว่าสินค้าไทยที่ไปยังประเทศอื่นเนี่ยเจอคู่แข่งในช่วงที่ผ่านมาอยู่พอสมควร แล้วก็เป็นความท้าทายนะครับว่าเราจะสามารถแข่งกับสินค้าจีนที่ไหลไปสู่ตลาดอื่นได้มากเพียงใดนะครับเดี๋ยวจะมีรูปให้เห็นนะครับคือบางตลาดเนี่ยเราก็ส่งออกน้อยลงด้วยความที่สินค้าจีนเข้าไปแทนที่อยู่ มากพอสมควรทีเดียวนะครับก็อันนี้เป็นตัวเลขภาพรวมนะครับที่เห็นได้ชัดว่าติดลบมาตลอด 7 เดือนเพิ่งเป็นบวกในเดือนสิงหาคมคำถามก็คืออยู่ที่ 4 เดือนหลังจะเป็นอย่างไรนะครับในหลายกลุ่มสินค้าที่ได้มีการพูดคุยกันก็ยังวิเคราะห์ไม่ได้ชัดเจนนะครับว่า 4 เดือนหลังเนี่ยตัวเลขจริงๆจะออกมากแค่ไหนนะครับเพราะว่า ภาพรวมที่ได้รับตัวออเดอร์มาต้องบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันแทบจะปิดการขายไปแล้วในช่วง 4 เดือนสุดท้ายนะครับเพราะว่าหลายบริษัทเนี่ยก็ การค้าเนี่ยส่วนใหญ่จะ ส่งคำสั่งซื้อก็ล่วงหน้าประมาณสัก2สักครึ่งปีนะครับประมาณ2 quarter นะครับในการที่จะเตรียมตัวอาจจะมี spot shipment หรือว่า shipment ที่เป็นกระทันหันบ้างนะครับแต่คงไม่มากนะครับแล้วก็สิ่งที่เป็นปัญหาก็คือ ในเรื่องของปริมาณระวางเรือแล้วก็ปริมาณตู้สินค้าที่จะเข้ามาเป็น มารับรองนะครับมารองรับตัว spot shipment เนี่ยอันนี้จะเป็นคำถามเพราะว่าตัวสายเรือเองก็พยายามที่จะ เลือกที่จะจัดสรรตู้จัดสรรเรือไปให้กับประเทศที่มีการยืนยันคำสั่งซื้อได้มากกว่างั้นพอเป็นคำสั่งซื้อด่วนเนี่ยก็จะไม่สามารถจัดสรรเรือหรือตู้ไปให้ได้เพียงพอซึ่งตอนนี้ในช่วงตลาดของไทยแล้วตอนนี้ก็มีปัญหาอยู่นะครับ ขออนุญาตไปในประเด็นถัดไปนะครับในสไลด์ถัดไป นะครับอันนี้เป็นตัวทิศทางที่จะบอกว่าจริงๆในทุกๆครั้งที่เราคุยกันนะครับก็จะเอาตัว PMI ของภาคการผลิตมาให้ดูนะครับก็ตัวดัชนี Manufacturing Purchasing Manager Index เนี่ยนะครับเป็นตัวที่ ใช้ในการประเมินนะครับเรื่องของสถานะในการผลิตนะครับของ ฝั่งเจ้าของสินค้านะครับ เป็นประเด็นที่เราดูว่าในแต่ละประเทศเนี่ยนะครับมีการฟื้นตัวของภาคการผลิตเป็นอย่างไรตัวบนสุดเนี่ยคือจีนนะครับจริงๆจีนตัวดัชนีอาจจะไม่ได้ต่ำมากนะครับแต่ว่าสำหรับจีนที่เป็นประเทศใหญ่นะครับแล้วก็เป็นประเทศที่มีทั้งการผลิตนะครับเพื่อการส่งออกแล้วก็ผลิตเพื่อจัดจำหน่ายในประเทศ ใช้ในเรื่องของ raw material จากทั่วโลกนะครับอันนี้พอตัวดัชนีภาคการผลิตของเขาเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างทรงตัวก็คือไม่ได้ขึ้น เหมือนอย่างที่เราคิดนะครับจีนสำหรับประเทศใหญ่ๆที่มีการผลิตใหญ่ๆเนี่ยต้องบอกว่า ถึงเขาจะไม่หดตัวนะครับแต่ว่าพอเรื่องของสภาพเศรษฐกิจทรงตัวหรือไม่มีการเติบโตเนี่ยนะครับอันนี้เป็นภาพที่ต้องบอกว่าส่งผลกระทบอย่างรุนแรงเพราะว่า สำหรับในภาคการค้านะครับต้องบอกว่าเวลาทำเรื่องของ ประมาณการทางธุรกิจเนี่ยนะครับทุกคนจะประมาณการในเชิงบวกแล้วก็เตรียมทรัพยากรต่างๆเตรียมด้านการเงินนะครับ ในการที่จะรองรับต้นทุนที่มันเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับหรือว่ารองรับเรื่องของค่าแรงของบริษัทหรือของกิจการที่มันต้องเพิ่มขึ้นทุกปีแต่ถ้าเกิดภาคการผลิตมันไม่ได้มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาต่อเรื่องของสภาพต้นทุนแล้วก็สภาพเศรษฐกิจโดยรวมก็คือตัวรายได้ของแรงงานเนี่ยก็จะมีปัญหาซึ่งพอรายได้ของแรงงานมีปัญหาสิ่งที่ตามมาคือกำลังซื้อของผู้บริโภคที่อาจจะไม่ได้มีมากพอที่จะมาบริโภคสินค้าที่นำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับดังนั้นการที่จีนตัวดัชนีเนี่ยนะครับยังคงทรงอยู่ที่ประมาณ50นะครับไม่ได้ขึ้นไม่ได้ลงไปมากเนี่ยมันก็แสดงให้เห็นว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจีนเนี่ยซึ่งปกติจะมีอัตราการ ของภาคการผลิตเนี่ยที่ค่อนข้างจะไปได้ดีเนี่ยนะครับพอตัวเลขมันค่อนข้างจะทรงๆอยู่อย่างเงี้ยขึ้นบ้างลงบ้างเนี่ยก็แสดงให้เห็นว่าเขายังมีความเสี่ยงโดยเฉพาะการ ความเสี่ยงในภาคอสังหานะครับที่ตอนนี้อาจจะยังไม่ได้สะท้อนไปสู่ การบริโภคของประชาชนหรือใดๆมากนักเนี่ยนะครับแต่ก็เริ่มเห็นละนะครับจากในช่วงสัปดาห์นี้ซึ่งปกติจะเป็น Golden Week ของประเทศจีนคือ 1-7 ตุลาคมเป็น Golden Week ของจีนที่ปกติเนี่ยคนจีนนะครับโดยเฉพาะวัยแรงงานนะครับหรือคนที่มีกำลังซื้อเนี่ยจะออกไปเที่ยวต่างประเทศเยอะมากนะครับแต่ปีนี้ผลปรากฏว่าคนจีนเนี่ยไม่ออกนะครับก็จะเที่ยวกันในประเทศนะคนที่ออกมานอกประเทศเนี่ยเป็นแค่ กลุ่มคนที่มีเงินมีกำลังซื้อเพียงกลุ่มน้อยๆนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเที่ยวในประเทศอาจจะไปฮ่องกงไปไต้หวันสำหรับจีนเขาถือว่านั่นคือ domestic ของเขาเป็นในประเทศของเขานะครับงั้นพอสถานการณ์ภาพมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยก็แสดงให้เห็นได้ชัดว่าความเชื่อมั่นของผู้บริโภคจีนยังไม่เยอะ นะครับงั้นส่วนที่ตามมาก็คือภาคที่เป็นภาคค้าปลีกค้าส่งรวมถึงภาคการ บริการของจีนเนี่ยนะครับก็ยังต้องชะลอในเรื่องของการที่จะซื้อสินค้าในต่างประเทศเพื่อเข้าไป support ตลาดของตัวเองในขณะที่ภาคผลิตเพื่อการส่งออกนะครับก็ได้รับผลกระทบไปเช่นเดียวกันเพราะว่า กลุ่มผู้ผลิตจริงๆแล้วเนี่ยก็มีสัดส่วนขายในประเทศส่วนหนึ่งขายส่งออกส่วนหนึ่งพอตลาดในประเทศไม่มีความเชื่อมั่นเนี่ยการบริโภคก็อาจจะไม่ได้สูง นะครับงั้นการผลิตจริงๆก็เลยมีการทรงๆชะลอตัวไว้นะครับเพราะยังไม่มั่นใจผลิตมากก็จะมีสต็อกเก็บเอาไว้นะครับก็มีต้นทุนในการจัดเก็บ แล้วก็ประเทศปลายทางหลายๆแห่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยุโรปอเมริกาก็ยังมีปัญหาเรื่องของ inventory นะครับในระดับที่สูงนะครับก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้การผลิตของจีนเนี่ยยังไม่มีทิศทางที่จะฟื้นกลับมา อย่างมากสักเท่าไหร่นะครับก็ยังทรงๆในลักษณะนี้ต่อไปนะครับในขณะที่ Euro area นะครับตัวเลขจริงๆแล้วเนี่ย ควรจะเริ่มฟื้นแต่ทิศทางกลับลงไปเรื่อยๆนะครับในช่วงปลายปีแทนที่จะมีการซื้อสินค้าและบริการเข้ามานะครับในช่วงใกล้เทศกาลแต่สิ่งที่เราพบก็คือดัชนีภาคการผลิตของยุโรปเนี่ยยังลงไปที่ 43.4 แล้วก็ดูจากแนวโน้มนะครับสถานการณ์การอ่อนค่าของยูโรเองนะครับในปัจจุบันเนี่ยก็คงจะมีปัญหาเรื่องของกำลังซื้อจาก ในส่วนของผู้บริโภคด้วยแล้วก็ในธุรกิจค้าปลีกของยูโรโซนเองเนี่ยก็คงจะมีการชะลอนะครับเพราะว่าตอนนี้ราคาสินค้านำเข้าโดยเปรียบเทียบก็จะมีราคาที่สูงมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นทิศทางที่สำคัญนะครับอินเดียนะครับยังแม้ว่าตัวเลขอินเดียจะช้านิดนึงนะครับแต่ว่าตัวเลขเนี่ยต้องบอกว่าเป็นบวกที่ขึ้นมาเหมือนกับซาอุดิอาระเบียแต่ว่าตัวเลขที่เป็นบวกตรงนี้นะครับก็ไม่ได้มีนัยยะสำหรับค่าการส่งออกไทยมากนักเพราะว่าตัวเลขมูลค่าส่งออกไปยังอินเดียกับซาอุดิอาระเบียยังอยู่ในระดับที่ต่ำเมื่อเทียบกับประเทศใหญ่อื่นนะครับส่วนญี่ปุ่นนะครับก็เป็นประเทศที่มีสภาพเศรษฐกิจที่ทรงตัวมานานละนะครับแล้วก็ตัวเลขในเดือนกันยายนเนี่ยดัชนีภาคการผลิตลงไปอยู่ที่ 48.5% นะครับก็แสดงให้เห็นถึงสภาพความไม่แน่นอนในด้านของเศรษฐกิจแล้วก็การชะลอตัวของการบริโภคของญี่ปุ่นเองด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่ง สำหรับสหรัฐอเมริกานะครับตัวเลขของ PMI นะครับอยู่ที่ประมาณ 48.9 นะครับก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะครับแต่ก็ยังไม่ได้พ้นเกณฑ์ของ 50 แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือแม้ว่านักวิเคราะห์หลายส่วนจะมองว่าเศรษฐกิจของอเมริกาเนี่ยดีแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออัตราเงินเฟ้อของอเมริกายังคงสูงนะครับงั้นความสามารถในการบริโภคของ ประชาชนอเมริกันเนี่ยก็ยังอยู่ใน ช่วงคำถามเหมือนกันนะครับคือความเชื่อมั่นของประชาชนในเรื่องในด้านการบริโภคเองก็คงจะยังไม่ได้ฟื้นกลับมาสักทีเดียวนะครับตัวนี้ก็เป็นอีก factor หนึ่งแม้ว่าจะมีการนำเข้าเยอะนะครับเยอะขึ้นจากประเทศไทยแต่ว่าตัวเลขภาคการผลิตเนี่ยยังไม่ได้ฟื้นก็ยังเป็นคำถามที่เราต้องดูระยะยาวต่อส่วนเวียดนามในเดือนสิงหากันยาเนี่ยตัวเลข PMI เริ่มฟื้นนะครับสิงหาอยู่ที่ประมาณหลังจากที่ติดลบมานานเนี่ยนะครับสิงหาเริ่มขึ้นมา 50.5% นะครับแต่เดือนกันยาก็ลงไปนิดหน่อยอยู่ที่ประมาณ 49.7% นะครับก็อาจจะบอกว่าดีขึ้นเพราะเป็น season ของการส่งออกของเขานะครับแต่ว่าในภาพรวมเนี่ยก็ยังไม่ได้ฟื้นขึ้นมาอย่างเต็มที่ตรงนี้ก็อาจจะมีผลต่อเนื่องไปยังด้วยความที่เวียดนามเองก็มีการค้า direct กับจีนเนี่ยอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับพอจีนยังไม่ฟื้นเวียดนามก็ได้รับผลกระทบไปโดยปริยายนะครับตัวนี้ก็คงเป็นตัวเลขดังนั้นเนี่ยผลที่เราดูตัว PMI ในประเทศคู่ค้าหลักไม่ว่าจะเป็นจีนยุโรปญี่ปุ่นนะครับสหรัฐอเมริการวมถึงประเทศที่มี supply chain ที่ต่อเนื่องกับเราอย่างเวียดนามและเป็นคู่แข่งของเราด้วยเนี่ยมันก็เป็นตัวนึงที่จะสะท้อนว่า global demand เนี่ยยังมีคำถามอยู่นะครับว่าคำสั่งซื้อเนี่ยจะเข้ามาในประเทศไทยได้มากเพียงใดในขณะเดียวกันตัว PMI ของบ้านเรานะครับเรื่องของภาคการผลิตของบ้านเราเนี่ย ในเดือนกันยายนลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับไม่ได้ต่ำลงขนาดนี้มานานละนะครับแต่ลงไปถึง 47.8 นะครับสิงหาคมน่ะลงมาอยู่ที่ประมาณ 48.9 นั้นเราก็คิดว่าอาจจะเป็นเรื่องชั่วคราวนะครับแต่ว่าพอเข้าเดือนกันยายนเนี่ยผลปรากฏว่าตัวเลขภาคการผลิตนะครับดัชนี PMI ลงมาที่ 47.8 อันนี้ก็เป็นความเสี่ยงนะครับที่เราต้องเฝ้าระวังโดยเฉพาะในเรื่องของสภาวะต้นทุนในด้านของพลังงานที่มันปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยอาจจะมีผลต่อ การคำนวณในด้านของราคานะครับแต่ตอนนี้ก็ต้องมาดูว่าสถานการณ์อะไรนี้จะเป็นยังไงเพราะว่า ภาพของ อัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยอาจจะเข้ามาช่วยพยุงในด้านนี้เอาไว้ได้พอสมควรเดี๋ยวอาจจะมีพูดต่อไปนะครับงั้นตัวเลขอันนี้แสดงให้เห็นว่าจากตัวเลขที่เราติดลบนะครับในก่อนหน้านี้มาตลอด 7 เดือนนะครับสิงหาคมเริ่มกลับมาเป็นบวกแต่ภาพที่แสดงให้เห็นในกราฟอันนี้ในตารางอันนี้นะครับก็จะบอกว่าในประเทศคู่ค้าหลักเนี่ยยังไม่ได้ฟื้นนะครับดังนั้นตัวเลขการส่งออกในเดือนกันยาตุลาพฤศจิกาธันวาที่อยากให้ติดตามอย่างใกล้ชิดเนี่ยนะครับโอกาสจะเป็นบวกอาจจะมีเพราะปีก่อนๆหน้านั้นฐานต่ำมากนะครับแล้วก็ติดลบมานะครับแต่ว่าถ้าดูจาก การผลิตในประเทศคู่ค้าเองเนี่ยก็ยังมีความสงสัยนะครับว่าเขาจะมีการซื้ออย่างต่อเนื่องอีกหรือเปล่านะครับในช่วงของ4เดือนคืออาจจะโตแต่อาจจะโตไม่มากและอาจจะไม่ได้ช่วยทำให้ตัวเลขของปีนี้พลิกกลับมาเป็นบวกอาจจะทรงๆหรือติดลบเล็กน้อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวทิศทางที่แสดงให้เห็นถึงสภาพเศรษฐกิจของประเทศคู่ค้าเราจริงๆครับ ทีนี้ประเด็นถัดไปนะครับ ประเด็นถัดไปที่ขออนุญาตยกเนี่ยก็คือเรื่องของทิศทางราคาน้ำมันนะครับทิศทางราคาน้ำมันเนี่ยส่วนใหญ่จริงมันก็จะมองแล้วก็บอกก็ได้อยู่2เรื่องนะครับ1อาจจะเป็นเรื่องของความต้องการ บริโภคน้ำมันนะครับของภาคการผลิตแล้วก็ภาคการท่องเที่ยวหรือการเดินทางนะครับอาจจะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ราคาน้ำมันในตลาดโลกมีการปรับเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่ามันก็มีอีกวิธีหนึ่งที่ราคาน้ำมันจะเพิ่มขึ้นก็คือการควบคุม demand supply นะครับโดยกลุ่มของประเทศอย่าง OPEC หรือประเทศผู้ผลิตน้ำมันรายอื่นจะมีการลดกำลังการผลิตนะครับก็คือขายน้ำมันน้อยลงเพื่อให้ราคามันมีการปรับสูงขึ้นนะครับซึ่งแน่นอนครับจากที่เราให้ดูผมให้ดู PMI ไปก่อนหน้านี้เนี่ยภาคการผลิตไม่ได้ฟื้น นะครับภาคการผลิตไม่ได้ฟื้นนักท่องเที่ยวจีนไม่เชื่อมั่นเดินทางออกนอกประเทศน้อยลงงั้นภาคการท่องเที่ยวก็ไม่ได้ฟื้นอย่างที่ควรจะเป็นนะครับอันนั้นก็จะเป็นตัวหนึ่งที่จะบอกว่า demand มันไม่ได้ขึ้นงั้นราคาน้ำมันในช่วงที่ผ่านมาขึ้นเพราะอะไรนะครับตอนนี้ขยับไปอยู่ที่ประมาณ80หรืออาจจะเกือบถึง100ละประมาณ97 98 95เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลแล้วในแต่ละตลาดนะครับมันขึ้นเพราะว่า2เหตุผลนะครับจริงๆคือเหตุผลเดียวกันแหละนะครับแต่ประเด็นหลักก็คือที่ OPEC โดยซาอุดิอาระเบียนะครับควบคุมปริมาณการผลิตน้ำมัน นะครับแล้วก็ confirm ว่าจะควบคุมไปถึงปลายปี ในขณะเดียวกันนะครับรัสเซียก็เช่นเดียวกันนะครับก็ควบคุมปริมาณการผลิตน้ำมันแต่อาจจะผนวกทางรัสเซียจะมีผนวกเรื่องของการเมืองเข้าไปด้วยนะครับเพื่อ ตอบโต้ในส่วนของทางนาโต้นะครับแต่ก็เป็นการควบคุมเพื่อให้ราคามันมีการปรับเพิ่มสูงขึ้นนะครับก็เราเลยทำให้ราคาน้ำมันในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีการปรับเพิ่มขึ้นจากประมาณ 70-80 นะครับซึ่งตอนนี้ในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยขึ้นค่อนข้างแรงนะครับจากประมาณ 80 ไปถึงเกือบประมาณเกือบ100นะครับในช่วงที่ผ่านมาอย่างไรเองก็ตามเนี่ยนะครับคำถามมันอยู่ที่ว่าในช่วง 4 เดือนที่เหลือจะเป็นอย่างไรนะครับถ้าดูจากสิ่งที่รัสเซียกับซาอุประกาศชัดเจนเนี่ยนะครับว่าจะคงปริมาณการผลิตน้ำมันไว้ณขณะนี้ในขณะเดียวกันภาคการผลิตเนี่ยนะครับเราผมโดยส่วนตัวก็เชื่อว่ามันน่าจะอยู่ในระดับเนี้ยนะครับไม่น่าจะหดตัวลงไปมากกว่านี้นะครับดัชนีอาจจะมีขึ้นลงบ้างแต่คิดว่าการผลิตนะตอนนี้เป็นการผลิตเพื่อรองรับ สภาพตลาดแล้วก็มีออเดอร์ที่ค่อนข้างจะชัดเจนไว้ก่อนหน้าอยู่แล้วนะครับดังนั้นคิดว่าภาคการบริโภคเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของการผลิตครัวเรือนหรือการท่องเที่ยวไม่น่าจะหวือหวา เมื่อผนวกกับอัตราการควบคุมปริมาณการผลิตที่ชัดเจนเนี่ยนะครับก็คิดว่าตลาดเองก็คงจะมอง แรงกดดันจาก supply ที่ ทรงตัวเนี่ยนะครับอยู่นะครับแต่คิดว่าราคาจะเกินระดับ100 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลไปมากเหมือนในช่วงหลายปีก่อนหน้านี้ไหมคงไม่ใช่นะครับก็คิดว่าราคาน้ำมันดิบเนี่ยคงไม่ทะลุ100 US ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลคงจะอยู่ประมาณนี้นะครับคงจะทรงตัวประมาณนี้นะครับหรืออาจจะหดตัวลงมาถ้าเกิดว่ามี factor อื่นเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับคือถ้าเรื่องของการค้าการผลิตมันหดตัวลงไปอีกนะครับราคาน้ำมันดิบน่าจะมีทิศทางที่เป็นขาลงนะครับอันนี้คงจะเป็นทิศทางที่ประมาณการไว้นะเราอาจจะมีคำถามว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย ราคาน้ำมันดีเซลหรือเบนซินในประเทศจะเป็นยังไงต้นทุนการผลิตของผู้ ส่งออกจะเป็นยังไงต้นทุนของพวกเรานะครับที่เป็นผู้บริโภคน้ำมันเป็นประชาชนที่บริโภคน้ำมันสำเร็จรูปจะเป็นยังไงก็ต้องบอกว่าอันนี้อานิสงส์จริงๆไม่ใช่อานิสงส์สิ่งที่เราเผชิญอยู่ทุกวันนี้นะครับที่บอกว่าราคาน้ำมัน ขายปลีกตามปั๊มมันขึ้นเนี่ยนะครับมันก็ผนวกไปด้วยเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยน นะครับที่ตอนนี้วันนี้ทะลุ 37 บาทต่อ US ดอลลาร์ไปแล้วนะครับซึ่งในช่วง1หรือ2เดือนก่อนหน้านี้อยู่ที่ประมาณ 34-35 บาทต่อ US ดอลลาร์อยู่นะครับก็บอกว่าค่าเงินบาทเนี่ยอ่อนค่าค่อนข้างเยอะในช่วงเดือนนี้นะครับก็คงเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ต้นทุนพลังงานของเราเนี่ยคือชัดๆเลยก็คือประมาณ 10% นะครับที่ทำให้ต้นทุนราคาพลังงานมันเพิ่มขึ้นนะครับเมื่อผนวกด้วยค่าการตลาดหรือค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับก็เลยทำให้ต้นทุนพลังงานเนี่ย ราคาน้ำมันดิบไม่ใช่น้ำมันดิบน้ำมันสำเร็จรูปในประเทศไทยเนี่ยนะครับก็เลยมีราคาที่ปรับแพงขึ้นนะครับแต่แค่คิดว่าถ้าราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกทรงตัวนะครับนอกเหนือจากปัจจัยด้านอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยก็ไม่น่าจะมี factor อื่นที่ทำให้ราคาน้ำมันสำเร็จรูปในประเทศเนี่ยนะครับมีการแพงมากไปกว่านี้แบบก้าวกระโดดนะครับแต่ถ้าเกิดราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกยังทะยานขึ้นไปทะลุ100เนี่ยนะครับก็ ใช้คำว่าตัวใครตัวมันนะครับเพราะว่าการควบคุม supply ของในส่วนประเทศผู้ส่งออกน้ำมันเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ประเทศใดก็ควบคุมไม่ได้นะครับตรงนี้คงจะเป็น ประเด็นที่จะมีผลนะครับแล้วก็จะทำให้ ในระยะประมาณอีกสัก2 quarter หรือมาสักครึ่งปีเนี่ยนะครับตัวราคาของเม็ดพลาสติกแล้วก็ราคาน้ำมันสำเร็จรูปที่เราส่งออกเนี่ยก็อาจจะมีราคาที่แพงขึ้นถ้าน้ำมันสำเร็จรูปแพงขึ้นนะครับโอเคเราอาจจะได้มูลค่าส่งออกที่เพิ่มขึ้นแต่ว่าถ้าเม็ดพลาสติกแพงขึ้นเนี่ยในเรื่องของตัวต้นทุน ที่สูงขึ้นเนี่ยจะทำให้เราสามารถแข่งขันด้านราคานะครับ แล้วก็ส่งไปขายในประเทศปลายทางเนี่ยได้น้อยลงนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีก factor ที่ต้องมาติดตามนะครับ โอเคจะขออนุญาตไปที่ อัตราแลกเปลี่ยนซึ่งเมื่อสักครู่ได้บอกไปแล้วว่ามีการแข็งค่านะครับเมื่อวันที่2ตุลาเนี่ยยังอยู่ที่ประมาณ 36.5 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ2ตุลาคือเมื่อวานนะครับวันนี้ นะครับไปที่37 บาท นะครับต่อดอลลาร์สหรัฐละสึก peak สุดที่ผมเห็นตัวเลขเนี่ยประมาณ 37 เกือบจุด5ด้วยซ้ำนะครับก็บอกว่าเป็นการแข็งค่าที่ ค่อนข้างจะรุนแรงทีเดียวนะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ต้องบอกว่าภาคส่งออกอาจจะ happy ชั่วคราวใช้คำว่าชั่วคราวนะครับเพราะว่าโดยส่วนตัวมองว่าการแข็งค่าอ่อนค่าของเงินบาทเนี่ยมันมี เทรนด์ที่เป็นระยะเป็นเทรนด์แบบระยะยาวกับเทรนด์ที่เป็นชั่วคราว นะครับการเก็งกำไรระยะสั้นความไม่เชื่อมั่นนโยบายของรัฐบาล นะครับเป็นเหตุที่ทำให้ ค่าเงินบาทอ่อนค่าอยู่ทุกวันนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่านโยบายรัฐบาลมีความชัดเจนตลาดเริ่มไม่ตื่นตระหนกนะครับมุมหรือว่าการเปลี่ยนแปลงการเก็งกำไรของ ภาคธุรกิจอาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับแล้วก็ทำให้ เรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยกลับมาอยู่ในระดับที่ เหมาะสมนะครับจริงๆถามว่าความเหมาะสมอยู่ที่ไหนสำหรับมุมผู้ส่งออกผู้นำเข้าเนี่ย มุมของผู้ส่งออกแล้วกันผู้ส่งออกก็มองว่าจริงๆต้นทุนเราที่เหมาะสมแล้วก็เราอยากได้เนี่ยนะครับตั้งแต่ต้นปีเราก็บอกมาตลอดประมาณ34 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐหรือ35 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐเนี่ยพอละนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่เราสามารถจะควบคุมได้ตอนนี้ค่าเงินบาทอ่อนนะครับถามว่าเป็นผลดีกับคนที่อาจจะไม่ได้ทำประกันไม่ได้ fix rate เอาไว้นะครับก็อาจจะได้กำไรระยะสั้นมานะครับแต่ว่าสำหรับคนที่ทำประกันความเสี่ยงด้านค่าเงินไว้ rate อาจจะไม่ได้รับประโยชน์ตรงนี้สักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ แต่ก็จะดีในกรณีที่ไม่ต้องห่วงว่ามันจะแข็งค่าจนทำให้เราขาดทุนนะครับนั่นก็จะเป็น factor ที่เราต้องติดตามแต่ถามว่ามันจะอ่อนแบบนี้ไปตลอดไหมเนี่ยนะครับก็ ไม่อยากฟันธงในลักษณะนั้นนะครับเพราะมันจะมีอีกหลายปัจจัยที่อาจทำให้ค่าเงินบาทสามารถจะพลิกขึ้นมาแข็งค่าได้อย่างเช่นนโยบายรัฐบาลเปลี่ยนค่าเงินบาทอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะครับอันนี้ก็คงจะเป็นสิ่งที่ต้องติดตามนะครับเพราะว่า factor ที่เกิดในส่วนของค่าเงินบาทณตอนนี้เนี่ย มันอาจจะไม่ใช่ factor เชิงเศรษฐกิจซะทีเดียวนะครับจะเป็น factor เรื่องความเชื่อมั่นนะครับที่ทำให้ มีผลต่อตลาดหุ้นกู้นะครับตลาดทุนตลาดเงินนะครับแล้วก็ความเชื่อมั่นต่อระบบเศรษฐกิจนะครับอันนี้คงต้องดูว่าทิศทางนโยบายรัฐบาลจะมีการปรับเปลี่ยนไปมากน้อยสักแค่ไหนนะครับ โอเค ตัวต่อไปนะครับก็คงเป็นลงในรายละเอียดของตัวสินค้านะครับก็จริงๆในส่วนของ รายสินค้าต้องบอกว่าขออภัยนะครับในตาราง ตัวฟอนต์มันมี error อยู่นิดหน่อยนะครับอันนี้พอดี ไม่ได้ recheck อีกรอบนึงนะครับแต่ว่าน่าจะพอเห็นภาพรวมได้นะครับก็ จริงๆมันก็มีหลาย มุมมองนะครับสำหรับสินค้าที่แตกต่างกันนะครับก็ขออนุญาตแต่จะไล่ไปทีละตัวนะครับอาจจะไม่ได้เรียงตาม sequence ทีเดียวนะครับก็แต่ในภาพรวมเนี่ยนะครับตัวเลขของ การส่งออกสินค้าเกษตรนะครับก็ต้องบอกว่า ในเดือนสิงหาเนี่ยก็เป็นอีกเดือนที่หดตัวเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้านะครับหดตัวไป 1.5% นะครับตอนนี้อาจจะยังไม่ได้ช่วงเวลาที่ได้รับอานิสงส์จากอัตราแลกเปลี่ยนสักเท่าไหร่นะครับก็ยังคงหดตัวอยู่เพราะว่าตอนนั้นสถานการณ์ของเศรษฐกิจประเทศจีนก็ยังไม่ได้ฟื้นนะครับคำสั่งซื้อในหลายตัวก็ยังไม่ได้มีผลมากนักนะครับแต่ว่าถ้าจะดูจากรายการสินค้าโดยย่อยๆเนี่ยนะครับในส่วนของข้าวนะครับข้าวเนี่ยยังมีการขยายตัวอยู่นะครับใน เดือนในตารางเนี่ยเป็นตัวเลข8เดือนแรกนะครับในเดือนสิงหาคมเนี่ยข้าวนะครับส่งออกขยายตัวมา 10.8% นะครับก็จริงๆขยายตัวต่อเนื่อง2เดือนนะครับ กรกฎาคมสิงหานะครับขายที่ขยายตัวไปได้ดีเนี่ยก็เป็นตลาดอย่างสหรัฐอเมริกาอินโดนีเซียมาเลเซียโมซัมบิกแองโกลานะครับก็แอฟริกาเนี่ยซื้อจากเราค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับ ในด้านของราคาเนี่ยราคาข้าวของไทยเนี่ยมีราคาที่บอกว่าปรับสูงขึ้นนะครับเพราะว่า รัฐบาลอินเดียมีออกประกาศนะครับที่จะ ห้ามการส่งออกข้าวขาวนะครับเพราะว่ากังวลเรื่องของเอลนีโญจะมีผลต่อปริมาณผลผลิตแล้วการบริโภคในประเทศอาจจะไม่เพียงพอก็เลยมีประกาศออกมานะครับแม้ว่าจะไม่ได้มีการบังคับอย่างจริงจังนะตอนนี้นะครับแต่ว่าก็เลยทำให้ผู้ซื้อเนี่ยนะครับหันไปหาซื้อข้าวจากแหล่งอื่นมาก่อนนะครับเพื่อความมั่นใจ แล้วก็ในส่วนของข้าวบาสมาติที่เขาผลิตเป็นหลักแล้วก็ส่งออกเนี่ยก็มีการกำหนดราคานะครับเพดานในการส่งออกเพื่อควบคุมไม่ให้ส่งออกมากเกินไปนะครับก็คือจำกัดในเรื่องของการส่งออกก็เลยทำให้ ราคาเนี่ยของ supply ในตลาดโลกเนี่ยของข้าวเนี่ยมันสูงขึ้นนะครับเวียดนามก็เหมือนกันเวียดนามก็มีการลดปริมาณการส่งออกก็คงจะกังวลสถานการณ์ในปีต่อๆไปนะครับ